ศาลเลื่อนนัดตรวจหลักฐานคดีทักษิณฟ้องหมิ่นชวนเหตุติดประชุม เมื่อวันที่ 16 มกราคม 2566 ที่ศาลอาญากรุงเทพใต้ ศาลนัดสอบคำให้การในคดีหมายเลขดำ อ.1590/2565 ที่พนักงานอัยการสำนักงานคดีอาญากรุงเทพใต้1เป็นโจทยื่นฟ้องนายชวนหลีกภัยประธานรัฐสภาเป็นจำเลยความผิดหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณาโดยคำร้องระบุพฤติการสรุปว่าเมื่อวันที่ 28 ตุลาคม 2555 เวลากลางวันจำเลยหมิ่นประมาทพันตำรวจโททักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีโดยจำเลยได้บรรยายในงานเปิดงานโรงเรียนการเมืองของพรรคประชาธิปัตย์ที่โรงแรมรามาดาพลาซ่ากรุงเทพแม่น้ำริเวอร์ไซด์กรุงเทพมหานครโดยมีข้อความเป็นการใส่ความผู้เสียหายความว่ารูปแบบการปกครองทุกอย่างต้องพัฒนาไปข้างหน้าแต่ต้องยอมรับว่ารูปแบบการปกครองของประเทศไทยให้โอกาสมากบ้านเมืองจะเปลี่ยนแปลงไปเป็นสิ่งที่เราต้องทำคนไทยมีศักยภาพแต่เรามีจุดอ่อนที่นักการเมืองโกงซึ่งมาจากธุรกิจการเมืองและอุปสรรคของประชาธิปไตยคือการยึดอำนาจระบอบประชาธิปไตยอำนาจประชาธิปไตยจะใช้ผ่านองค์กรสถาบันทั้งนิติบัญญัติฝ่ายบริหารและตุลาการโดยมีการค้านอำนาจซึ่งกันและกันแต่เมื่อบ้านเมืองมีปัญหาจึงเกิดองค์กรอิสระขึ้นมาเช่นคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติคณะกรรมการการเลือกตั้งแต่เมื่อระบบทักษิณเกิดขึ้นก็ใช้วิธีการนอกกฎหมายสำหรับปัญหาใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้ปัจจุบันเป็นเพราะนโยบายของพันตำรวจโททักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีที่ประกาศว่าจะแก้ไขปัญหาใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้ให้หมดภายใน3เดือนนั้นทั้งที่ขณะนั้นไฟใต้มอดแล้วในสมัยที่ตนเป็นนายกรัฐมนตรีทางนี้จำเลยมีเจตนาเพื่อให้นักข่าวสื่อมวลชนทั้งหลายนำข้อความดังกล่าวไปเผยแพร่ออกอากาศกระจายเสียงและตีพิมพ์เผยแพร่ทางหนังสือพิมพ์ไปทั่วราชอาณาจักรโดยประการที่จะทำให้พันตำรวจโททักษิณผู้เสียหายเสียชื่อเสียงถูกดูหมิ่นถูกเกลียดชังเหตุเกิดที่แขวงวัดพญาไกรเขตบางคอแหลมกรุงเทพมหานครโดยนัดพร้อมเพื่อสอบคำให้การจำเลยตรวจพยานหลักฐานและกำหนดวันสืบพยานวันที่ 16 มกราคมซึ่งโจทก์ทนายผู้ร้องและทนายจำเลยมาศาลทนายจำเลยยื่นคำร้องขอเลื่อนคดีอ้างว่าจำเลยดำรงตำแหน่งประธานรัฐสภาและได้ดำรงตำแหน่งประธานสภาพระปกเกล้าเนื่องจากวันที่ 16 มกราคม ปี 2566 มีกำหนดประชุมสภาสถาบันพระปกเกล้าประจำปี 2566 ซึ่งจำเลยต้องเข้าร่วมประชุมในวันและเวลาดังกล่าวจึงไม่สามารถมาศาลได้วันนี้สอบโจทก์แล้วแถลงไม่ค้านศาลพิเคราะห์แล้วเห็นว่าการดำเนินกระบวนพิจารณาในคดีอาญาต้องกระทำโดยเปิดเผยต่อหน้าจำเลยเมื่อจำเลยไม่มาศาลด้วยเหตุจำเป็นประกอบกับโจทก์แถลงไม่ค้านจึงอนุญาตให้เลื่อนไปนัดพร้อมเพื่อสอบคำให้การจำเลยตรวจพยานหลักฐานและกำหนดวันสืบพยานในวันที่ 13 กุมภาพันธ์ ปี 2566 เวลา 13:30 น.ตามที่คู่ความมีวันว่างตรงกันสำหรับคำร้องขอเข้าเป็นโจทก์ร่วมที่ยื่นต่อศาลวันนี้ เห็นควรให้รวมสำนวนไว้รอสั่งในนัดหน้า ผู้สื่อข่าวรายงานว่า ทนายผู้ร้องขอเข้าเป็นโจทก์ร่วมคือ นายนรวิทย์ล่าแหล่ง และนายวินยัตชาติมนตรี ทนายความของนายทักษิณนั่นเอง ฝากกดไลค์ กดแชร์ ถ้าไม่อยากพลาดข่าวสารดีๆจากพวกเรา Around Thailand นะคะ